มาแล
และแน่นอนครับก้ลับมาในสยามเด็กเล่นของเรา
ว ครับ
กีตาร์พร้อม คนร้องก็พร้อมไมค์ก็พร้อม
ไม่พร้อม ครับ
เสียงไม่พร้อมไม่
หวัดไม่เคยมาดี
บอกแล้วเดี๋ยวช่วย
ต้องดูแลสุขภาพช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็ต้องดูแลสุขภาพหน่อยแต่ที่แน่ๆเพราะแพงไม่สบายแล้วนะครับแต่ก็จะมาเล่นเพลงให้เราฟังอยู่แล้วด้วย
ใช่แล้วนี่เป็นนิสัยไม่ดีนะครับเป็น acoustic live version กระดอกกระแดกคอกแคกขิกขิกนะครับผม
ไม่สบายนั่นเอง
ไม่สบายไม่สบาย
ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะลองดูแล้วกันนะ
ลองดูครับ
ว่าจะเป็นยังไงอ่ะและตอนนี้เชิญครับผมนิสัยไม่ดีจากพระแพง
โดนก็ว่าไม่ดีทำอย่างนี้ก็ว่าไม่งามโดนทุกทีว่าทุกทีเป็นตัวฉันหรือจะให้เป็นเหมือนใคร พูดก็ไม่เข้าใจ กี่เหตุผลที่ฉันพูดไปสิ่งที่ฉันเป็นไม่เดือดร้อนใครแต่ทำไมเธอมองไม่เห็นฉันเลย หรือว่าเธอลืมว่าตอนพบกันว่าฉันเมื่อวันก่อนเป็นยังไงนิสัยไม่ดีก็ยังรับได้ทำไมวันนี้มันเปลี่ยนไป ไหนลองบอกมาจะเอายังไงถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้เท่าไรพูดมาสักคำที่ทำให้เข้าใจ ถ้าเธอต้องการให้ทำตามใครถ้าฉันคนนี้ไม่ได้เท่าไรได้เลยบอกมาจะเดินไปให้ไกล โอ้ปั๊บปะรับปั๊บปะบารับปะรับปะรับปั๊บปะบารับปะรับปะรับปั๊บปะบารับปะรับปะรับปั๊บปะ ปั๊บปะรับปั๊บปะบารับปะรับปะรับปั๊บปะบาดีดาบาดีดาบาดีดาดีดาดีปั๊บปั๊บปะ
ว้าว เฮ้ย นี่ถ้าไม่บอกนะเราก็จะไม่รู้ว่าพระแพงไม่สบายจริงๆว่าศักยภาพยังคงเหมือนเดิมแต่พอบอกปุ๊บทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดปกติแล้วพระแพง ปกตินะไม่
ปกติพ่นไฟวันนี้
โอ้ยแรงโอ้ยผมไปขึ้นคอนเสิร์ตกันมาพลังทีแกสุดยอดจริงนะฮะแต่นี่มันมีแหบๆหน่อย
จัดเต็มจัดแน่นตลอดถูกต้อง
เอาน้ำให้น้องกินหน่อยไหม
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะได้
นะครับ
ไม่เป็นไรครับแต่ว่าแน่นอน
สบาย
ครับ
อย่างนี้ดีกว่า
อ่ะ
เดี๋ยวจะมีช่วงพักเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้เขาเล่นเกม
ครับ
โอ
แต่ว่าวัน้นี้เนี่ยเราจะแข่งกันโดยให้พระแพงเนี่ยเป็นกรรมการพี่แจ๊ค
ครับ
ได้
ให้พระแพงช่วยเพราะว่าเห็นน้องไม่สบายไงเราจะไปแกล้งน้องมากไม่ดี
เฮ้ยไม่เขาตั้งใจมาเล่นกับเรานะ
มาแกล้งเราใช่ไหม
เฮ้ยตั้งใจ ขอร้องให้จัดให้เขาหน่อยได้ไหมอ่ะ
จัดให้เขาหน่อยเหรอ แต่ว่าเราต้องเกมนี้เราเล่นเกมเล่นกันก่อนแล้วกันให้
ได้
ถูกต้อง
พระแพงเป็นกรรมการก่อนแล้วกันนะฮะอ่ะ S1 นะเชียร์พี่แจ็ค
ครับผม
นะครับ S2 เชียร์พระแพงครับผม
เอ้ย
เอาเหรอไม่เอาเหรอ
นี่โยนกันสุดๆอ่ะ
ได้นะ ได้นะพระแพงเอานะ
ได้อ่ะ
โอเคเปล่า
S เว้นวรรค
อ่ะ
อ้าว
หนึ่ง S เว้นวรรคหนึ่งเจอไรแดก S เว้นวรรคสองพระเพลงเพลงพระนะครับผมแล้วส่งที่8787นะครับผม
ครับ ใช่น้องบอกไหวเราจัดให้ครับเพราะเราส่งตัวจี๊ดของเราไปนั่นคือพี่แจ็คไรเดอร์ผู้
ถูกต้อง ถูกต้อง
ค่ะ
ไม่เคยแพ้ใคร
แน่
นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ส่งเข้ามาได้เรื่อยๆเลยครับส่งมาที่8787ไปฟังเพลงหนึ่งเพลงดีกว่ากับ To Anyone ครับ
เพลงนี้ชื่อว่า Lonely เดี๋ยวกลับมาเล่นเกมเพลง
เย้
ปั๊บปั๊บปั๊บ